ขึ้นรถบัสที่อังกฤษครั้งแรก ด้วยความอยากรู้ก็ลองกันเลย พอเราขึ้นรถมาก็แตะบัตรจ่ายตังค์ที่ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 2 กัน นี่ชั้น 2 ค่ะ ไม่มีคนเลย เรานั่งสบายมากๆ อันนี้เป็นวิวชั้น 2 นั่งข้างหน้าเลยนะคะ วิวข้างทางสวยๆเลย วันนี้เราจะเข้าไปในเมืองกันค่ะ อันนี้คือระหว่างทาง รถบัสจะพาเราอ้อมเมืองข้างนอกก่อนนะคะ เมืองที่เราไปจะเป็นอีกเมืองหนึ่งค่ะ ชื่อเมืองลิมิงตันสปา ระหว่างทางเราก็นั่งชมวิวถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้สวยงามมากๆเลย ถนนเส้นแบบนี้เขาจะเรียกว่า Country Road นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนอกเมืองค่ะ จะมีต้นไม้เยอะแยะ นี่ค่ะเราถึงแล้วค่ะเมืองที่เรามา เราจะเตรียมตัวลงรถกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีที่กดตรงปุ่มแดงๆ จะเป็นกด stop นะคะ เวลาถ้าเราจะลงรถเราก็กดตรงนี้ได้เลย ถนนเส้นนี้เป็นเส้น shopping center นะคะ รถบัสทั้งหมดจะมาจอดที่นี่ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะวิวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย